แบบนี้ไม่สวยตรงไหน นางเอกดาวรุ่งโดนชาวเน็ตไล่ไปทำฟัน ไม่วายโดนวิจารณ์ไล่ไปทำฟัน เล่าข่าวดาราวันนี้ ทักทายคุณผู้ชมขอต้อนรับกลับเข้าสู่การอัปเดตข่าวบันเทิง และคลิปนี้เราอยู่ในเรื่องราวของสวีลั่วหาน นักแสดงสาวสุดน่ารักจากซีรีส์รักเธอที่สุดเลย The Best Thing กำลังมาแรงมากแต่ความดังมาพร้อมดราม่าค่ะ เมื่อเธอถูกชาวเน็ตจีนบูลลี่เรื่องฟันของเธอ โดยวิจารณ์ว่าไม่สวยควรไปทำฟัน แต่งานนี้น้องไม่สะเทือนจ้า เพราะล่าสุดเจ้าตัวออกมาตอบกลับอย่างมั่นใจในการสัมภาษณ์กับสื่อจีนว่า ฉันก็คือฉันค่ะ ฉันอาจไม่ตรงตามมาตรฐานของใคร แต่ถ้าฉันต้องเปลี่ยนฟัน นั่นหมายความว่าฉันต้องเปลี่ยนหน้าตาของฉันไปด้วยหรอ พระเจ้าสร้างเรามาให้เป็นหนึ่งเดียวบนโลกนี้ งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่ชื่นชมที่เธอไม่ยอมให้คอมเมนต์ลบๆ มาทำลายความมั่นใจ แถมยังส่งสารให้ทุกคนรู้ว่า ความสวยไม่มีนิยามตายตัว ส่วนใครที่ยังมองเรื่องฟันเป็นปัญหาบอกเลยว่าแฟนๆ มองต่าง เพราะหลายคนบอกว่าสวีลั่วหานมีเสน่ห์แบบจิ้มลิ้มสุดๆ และรอยยิ้มของเธอก็น่ารักมากจนทำให้ใจละลายไปหมดแล้ว และคุณผู้ชมล่ะคะ มีรอยยิ้มที่น่ารักเป็นของตัวเองต้องมั่นใจค่ะ